มายเล่าโตโน่สารภาพกับผู้จัดการไม่ได้รักณิชาแล้วคิดแค่น้องสาวรับรู้สึกผิดกับนางเอกมายยังได้เล่าในรายการโหนกระแสถึงเรื่องความสัมพันธ์กับโตโน่ภาคินต่อว่า หลังจากช่วงวาเลนไทน์เริ่มรู้สึกแปลกๆขึ้นเรื่อยๆจากหน้าที่ที่เราต้องดูแลเขาต้องจำว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรระยะ หนึ่งเขาเริ่มถามกลับอาจจะเพราะสนิทกันแล้วในการทำงานก็เป็นได้จากที่คอย take care เขาเขาก็จะ take care กลับเช่นอิ่มไหมกินอะไร หรือยังกินอะไรไหมด้วยความที่เขาเป็นแบบนั้นกับทุกคนเราก็พยายามไม่คิดอะไรจนวันหนึ่งเขาก็พูดขึ้นมาว่าเขาชอบหนูพูดว่าชอบมายจังอะไรประมาณนี้ก็คิดว่าเขาชอบที่เราทำงานเพราะพยายามเรียนรู้ก็คิดว่าดีในระดับหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้ถามต่อว่าชอบยังไงเหมือนเขาพูดขึ้นมาลอยๆหลังจากนั้นก็พูดบ่อยขึ้นเมื่อไหร่ไม่ได้เจอก็ส่งมาบอกว่าคิดถึงตอนแรกก็เอะ ยังไงกันแน่ก็แปลกๆแต่เพราะเราเห็นความน่ารักกับทุกคนรอบข้างแต่รู้สึกว่าเขาซีดเราดีขึ้นเรื่อยๆมากกว่าคนอื่นก็เลยถามเขาตรงๆซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้บอกเพชรเพราะใจเราไม่ได้อยู่กับเขาตั้งแต่ที่บอกเลิกกันไปแต่ด้วยเพราะเรายังไม่มีใครเลยยังอยู่ด้วยกันบ้างแชร์นั่นนี่กันบ้างสรรพนามที่เรียกที่รักก็เรียกเพื่อนด้วยอยู่แล้ว และมีหลายสรรพนามโดยแก้มเพื่อนสนิทของไมค์ก็ยืนยันว่าการเรียกที่รักของไมค์เป็นเรื่องปกติไมค์เล่าต่อว่าที่ไม่เล่าให้เพชรฟังเรื่องโตโน่บอกชอบส่วนหนึ่งก็เพราะไม่อยากให้กระทบกับงานที่กำลังดีมากๆและไม่อยากให้กระทบกับความรู้สึกใครเมื่อถามว่ามีความหวั่นไหวหรือเปล่าไมค์ก็ยอมรับว่ามีส่วนเจอกันเกือบทุกวันและคำพูดที่เขาใช้กับเราทั้งคิดถึงเวลาที่ไม่ได้เจอกันในช่วงแรกเขาจะมีคิดถึงกับฝันดีเราก็จะตอบว่าฝันดีในช่วงแรกๆแต่หลังๆเริ่มคิดถึงด้วยเหมือนกันที่เขาพูดกับเรามันน่ารักมากๆเลยสำหรับหนูนะไม่ค่อยได้ยินคำแบบนี้ก็อาจจะมั้งคะคือเมื่อก่อนเพชอนก็มีพูดบ้างค่ะแค่เมื่อไหร่ที่เราอยากฟังเขาไม่พูดเท่านั้นเองกับโตโน่วันไหนที่เราไปงานที่ต้องแต่งตัวแต่งหน้าเขาก็จะชมว่าสวยวันที่หนูปวดท้องเขาก็ไปหาซื้อช็อกโกแลตแล้วเอามาให้ซึ่งอะไรแบบนี้เราไม่เคยได้รับจากใครเขาเอาใจใส่ มองว่าเป็นพี่ชายได้ไหมตอนนั้นไม่น่าได้แล้วค่ะเขาไม่น่าคิดกับหนูแบบน้องสาวแล้วเราก็รู้สึกดีแล้วว่าด้วยเพราะเขาใส่ใจ detail เยอะมากเขารู้ว่าอะไรที่เราชอบเขาก็จะเอามาให้เสมอเราก็เคยบอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกเพราะเดี๋ยวเราห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้เราไม่ได้อยากคิดไปเองทั้งนี้เมื่อกรรชัยถามว่าในวินาทีนั้นมีความคิดถึงณิชาสักเสี้ยวหนึ่งไหม มีค่ะก่อนที่จะรู้สึกมีเขาเสมอและหนูจะถามพี่โน่เสมอว่าพี่มีแฟนแล้วนะเขาก็บอกปัญหาของเขาสองคนให้ฟังเรื่อยๆทั้งตอนที่อยู่กันสองคนทั้งตอนที่พี่เมย์อยู่ด้วยมีครั้งหนึ่งที่เราอยู่กันสามคนแล้วพี่โน่พูดขึ้นมาว่าพี่เมย์ครับผมมีเรื่องจะปรึกษา แต่มันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าทำไมเขาถึงพูดตอนที่เราอยู่หนูก็กังวลว่า มันจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับหนูหรือเปล่าเขาก็พูดว่าเขาคิดกับณิชาแค่น้องสาวเขาไม่ได้รักณิชาแล้ว ซึ่งพี่โน่เคยบอกหนูว่าเขาไปแช่ว่านมาไม่สามารถพูดโกหกได้เป็นวันที่หนูเชื่อเขาสนิทใจเพราะว่าพี่เมย์อยู่ด้วยหนูเลยเชื่อเขาสุดใจเพราะว่าสิ่งที่พี่เมย์ตอบกลับไปในตอนนั้นมันยิ่งทำให้หนูเชื่อขึ้นไปอีกทำให้เชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้ระหว่างคุณกับฝ่ายชายมันรู้สึกว่าความรู้สึกของเรามันคือความจริงมากกว่าว่าสิ่งที่เขาทำกับเรามันคือความจริงใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งเขาบอกว่าโกหกไม่ได้สองเขาพูดต่อหน้าพี่เมย์เลยรู้สึกว่าที่เขาบอกหนูมันเรื่องจริงจริงๆถามว่าสิ่งที่เชื่อเป็นเพราะการคิดเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าไม่ก็ว่าแรกๆตอนที่อยู่ด้วยกันสองคนแล้วพูดเราก็จะมีความรู้สึกนึงว่าไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะจริงแต่พอเขาปรึกษาพี่เมย์ต่อหน้าเราบวกกับคำตอบของพี่เมย์ในวันนั้นที่เขาบอกว่าพี่รู้สึกได้ และพี่สัมผัสได้มาสักพักหนึ่งแล้วเราก็เลยคิดว่าจริงหลังจากนั้นหลายวันหนูอยู่กับพี่เมย์สองคนเขาก็เล่าเรื่องการทำงานที่ผ่านมาให้ฟังแล้วมีครั้งหนึ่งเขาเล่าว่า เขาเคยชอบคนมีแฟนถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นเขามีแฟนแล้วมาชอบเราเขาต้องไปจบกับคนนั้นมาก่อนเขาต้องมั่นใจก่อนว่าถ้าเขาชอบเราจริงๆเขาต้องจบกับคนของเขาได้พูดแบบนี้เหมือนหมายความว่าเมย์รู้อยู่เป็นใน หนูก็ไม่รู้ว่าพูดเพื่ออะไรถ้าคลิปในรถของเพชรยังมีอยู่หนูมีหลักฐาน มันเลยทำให้หนูจำว่าถ้าเขามีความรู้สึกจริงๆเขาต้องไปจัดการกับคนของเราได้หมายถึงพี่โน ซึ่งพอเรามาคุยกันมีครั้งหนึ่งไปส่งเขาที่บ้านแล้วนิชาออกมาจากบ้านมารับเราก็รู้สึกอยู่ข้างในเราเลยพยายามที่จะไม่มองไม่ทักทายไม่กล้าเจอหน้าน้องเลยในตอนนั้น เพราะไม่รู้เลยว่าพี่โน่จริง หรือไม่จริงวันนั้นหนูกลับไปเขาก็ทักมาบอกว่าขอโทษนะที่ทำให้รู้สึกไม่ดีเขาบอกว่าไม่รู้ว่านิชาอยู่ที่บ้านเราก็บอกว่า ไม่เป็นไรหนูก็สับสนกับตัวเองไปขอจัดการความรู้สึกก่อน หลังจากนั้นหนูไม่รู้ว่าเขาไปพูดกันประมาณไหนแต่ว่าเขามาคุยกับหนูว่าเขาคุยกับนิชาแล้วว่า ขออาห่างกับนิชาถ้าถามถึงหลักฐานหนูจริงใจกับเขาเสมอไม่เคยคิดที่จะอัดเสียงอะไรเลยพอวันต่อมาหนูเห็นโพสต์หนึ่งของนิชาว่าถึงเวลาดูแลหัวใจตัวเองหนูเลยยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่ว่าเขาห่างกันเพราะเขาไม่สามารถเลิกกันได้ทันที เพราะแฟนคลับด้วยงานด้วยมีต้องออกงานคู่กันเราก็โอเคถอนหายใจวันที่เขาออกงานคู่กันประมาณ 23 มีนาคมเขาก็ให้สัมภาษณ์เรื่องแต่งงานว่านิชาคงตามเขาไม่ทันหรอกถ้าเขาจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานจริงๆซึ่งวันนั้นหนูก็งงว่า คือยังไงกันแน่วันนั้นหนูไม่ได้ไปที่งานด้วยเมื่อไหร่ที่หนูไม่โอเค เขาจะถามทันทีว่าเป็นอะไรโอเคไหม หรือมาหาเราทันทีเราจะมีคุยเรื่องความรู้สึกตลอดแล้วหนูก็ไม่ได้ต้องการให้เขามาคบหนูทันทีตอนแรกหนูอินกับเขามากจนมีครั้งหนึ่งที่หนูไปทำงานกับเขาแล้วเขากำลังเฟลอะไรสักอย่างอยู่แล้ว เขาต้องให้สัมภาษณ์หนูยืนอยู่กับหลานเขาว่าอาโน่เก่งจังเลยเนื้อเก็บความรู้สึกเก่งงอมากเลยแล้วหลานเขาบอกหนูมาว่าอาโน่เป็นนักแสดงครับพี่หมายแค่คำนี้ทุกอย่างวูบเข้ามาในหัวหนูหมดเลยเขาคือนักแสดงเขาเลยทำให้เราอินกับเขาง่ายหรือเปล่าหนูไม่เคยขอถ่ายรูปคู่กับเขาเก็บไว้เลย เพราะไม่อยากให้เขามีปัญหาเลยเราอยากปกป้องเขาเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ามันจริงเลยไม่อยากทำร้ายเขา กับวันที่เพชรมาเจอเป็นวันที่พี่โน่รู้สึกไม่ค่อยโอเคกับผลบอลที่แข่งเขาเลยขอเจอหลังเสร็จจากสนาม แต่ด้วยช่วงก่อนเกิดเรื่อง 2-3 วันได้คุยกับเพชรจากที่เราความรู้สึกชัดเจนกับพี่โน่แล้วพร้อมที่จะแยกกับเพชรเลยไปคุยกับเขาว่ารู้สึกไม่เหมือนเดิมเพื่อให้ไม่มีอะไรติดค้างกันเพชรก็พยายามถามเราไฟล์ My iPhone เราก็ไม่ได้ปิดเราพูดไม่ตรงก็จริงเขาเลยเห็นว่าเราอยู่คอนโดเขาก็มาแล้วก็ตามที่เขาเล่าเพียงแต่ตอนที่เราลงมาเราไม่ได้วิ่งหนีนะคะเราลงมาปกติที่ไม่หยุดคุย เพราะกลัวเขาอารมณ์ร้อนไม่แน่ใจว่า จะมีพลาดที่เขาจะมีปัญหาหรือเปล่าขอคุยทีละคนดีกว่าได้บอกโตโน่ไหมว่ามีแฟนแล้วในช่วงแรกทุกคนจะรู้ว่าหนูโสดแล้วพอเราสนิทกันมากขึ้นก็จะมีการถามเราก็บอกว่า ยังคุยกับแฟนเก่าอยู่ยังคาราคาซังยังไม่จบยังไม่ได้ขาดกับแฟนเก่าเขาก็บอกว่างั้นมายไปเคลียร์ให้จบนะหนูก็บอกว่าโอเคตอนเขาลงมาจากห้องแล้วไปขึ้นรถเขาถามคุณว่าอะไรเขาถามว่าเพชรคือใครเพราะไม่เคยบอกว่าคนไหนไม่เคยพูดเขาบอกว่าเขาเป็นชู้เหรอ ตามคลิปวันนั้นเลยค่ะเขาถามว่าใครก็บอกว่าเป็นแฟนเก่าหนูจบแล้ว แต่เขายังไม่จบโตโน่ก็เหมือนไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยมาถามว่าเป็นชู้เหรอเขาไม่ใช่ชู้ค่ะเขาก็รู้ว่าหนูยังไม่ขาดกับแฟนเก่า แต่อาจเป็นเพราะเพชรมาในวันนั้นเขาเลยรู้สึกว่าเป็นชู้หรือเปล่าแต่จริงๆความรู้สึกจบไปแล้วกับเพชรเพียงแต่ยังคาราคาซังยังค้างคาถ้ารื้อคลิปก็ได้ค่ะหลังจากที่พอมีเรื่องปุ๊บไมค์ก็เล่าว่าเขาให้หนูไปเคลียร์ค่ะหลังจากเกิดเรื่องวันนั้นเรายังคุยกันดีๆอยู่เลยค่ะจนกลางคืนเพชอนก็โทรหาพี่เมย์หนูก็ไม่แน่ใจว่าพี่เมย์คุยอะไรกับพี่โน่จากนั้นเขาก็โอเคทักมาหาหนูเหมือนเขาโกรธอะไรสักอย่างแต่เรายังไม่ได้เคลียร์กันเลยค่ะเขาบอกจบหนูก็บอกโอเคถ้าจะจบก็คือจบหนูก็รอให้เขาออกมาเคลียร์เหมือนกันว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงออกมาเคลียร์กับหนูก็ได้ในตอนนั้นแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วค่ะหนูโอเคแล้วไม่ได้อยากรู้อะไรแล้ว อยากให้เขาเคลียร์อะไรเคลียร์ว่ามีอะไรที่พี่ไม่โอเคหรือเปล่าเขาดูโกรธหนูทำอะไรในเมื่อเราคุยกันแล้วเราคุยกันหมดแล้วทุกอย่าง วันนั้นหลังจากเขาคุยกับพี่เมย์เหมือนเขาโกรธเขาบอกว่า โอเคไม่งั้นจบกันดีกว่าถ้ามายังมีแฟนอยู่หนูก็โอเคถ้าเขาไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรซึ่งหนูเป็นคนที่ใครร้อนอยู่หนูจะไม่เข้าไปยุ่งเด็ดขาดอีกวันก็อยากถามว่า เราจะลองเคลียร์ลองคุยกันไหมในเมื่อเขาไม่ได้อยากคุยก็ไม่เป็นไรก็อย่างที่บอกค่ะอยู่ดีๆคำพูดของหลานเขาก็เข้ามาในหัวว่าอาโน่เป็นนักแสดงค่ะพี่ไมค์เหมือนรีรันอยู่ในหัวว่าว้าวก็คงใช่แหละทั้งนี้เมื่อถามว่าจะบอกว่าคุณโดนหลอกไมค์ก็ว่าก็น่าจะแต่ตอนนั้นหนูเชื่อสนิทใจแล้วเขาบอกว่าเขาแช่ว่านมาเขาผิดศีลไม่ได้เขาโกหกไม่ได้เขาจะอะไรกับหนูไม่ได้ถ้าหนูยังไม่ไปจบกับคนเก่า ซึ่งหนูก็ต้องไปจบแต่ก็งงว่าถ้าหนูจบแล้วพี่ไม่จบละพี่ไม่ผิดศีลเหรอ ไมค์รู้สึกผิดแน่นอนค่ะคนแรกคือนิชาวันนี้ที่ไมค์ออกมาอยากขอโทษนิชา และครอบครัวค่ะที่ไมค์ไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดีซะก่อนขอโทษเพชร และคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่ไม่เคลียร์ให้จบไม่เคลียร์ทุกอย่างไม่เคลียร์ความสัมพันธ์ของตัวเองให้จบแต่อย่างที่บอกค่ะว่ายังเป็นห่วงจริงๆทุกวันนี้ ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่ขอโทษพ่อกับแม่และครอบครัวตัวเองที่ต้องคอยตอบคำถามคนอื่นร้องไห้และขอโทษประชาชนที่ทำให้เกิดเรื่องน่าปวดหัวและต้องคอยตามข่าวพวกนี้ค่ะเช็ดน้ำตากับโตโน่ไม่มีอะไรที่ต้องเคลียร์กันอีกแล้วส่วนเพชรตอนแรกก็โกรธที่มีคลิปออกมาตลอดระยะเวลาที่เราคบกันหนูทำดีมาตลอดเลยอดทนมาตลอดดูแลเอาใจใส่อย่างดีไม่เคยทำอะไรผิดเลยไม่เคยนอกใจไม่เคยบอกเลิกนั่นแหละค่ะนี่คือสิ่งงอที่หนูควรได้รับแล้วจริงๆเหรอแค่นั้นเองค่ะเป็นสิ่งที่หนูต้องได้รับจริงๆใช่ไหมคะเช็ดน้ำตามันต้องขนาดนี้เลยใช่ไหมแต่เราได้คุยกันแล้วค่ะเขาบอกว่าเขาทำไปเพราะอารมณ์ซึ่งมันเป็นปัญหาเดิมๆเลยค่ะที่เป็นปัญหาของเรามาตลอดเขาทำไปเพราะอารมณ์ซึ่งเราเข้าใจได้เหมือนทุกทีตอนนี้ไม่ได้โกรธแล้วค่ะทุกวันนี้หนูยังเป็นห่วงและหวังดีกับเขาแต่ถ้าให้กลับไปสถานภาพเดิมมันคงยากค่ะแต่ถ้าเป็นเพื่อนก็คงได้มั้งค่ะแต่หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยทำอะไรผิดซ้ำซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ก็เป็นบทเรียนของหนูเลยไม่ว่าจะจากอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาถ้าให้กลับไปเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนห่างๆก็ยังหวังดีกับเขาแหละค่ะกับกรณีที่โตโน่ออกมาพูดว่ารู้สึกผิดกับนิชาและพยายามตามง้อเห็นตามข่าวค่ะเพื่อนๆส่งมาให้ดูแล้วค่ะตอนนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วค่ะแล้วแต่เขาค่ะเสียใจไหม ไม่แล้วค่ะอย่างที่เคยบอกตอนนี้ไม่รู้แล้วอะไรจริงหรือไม่จริงเพราะเขาเป็นนักแสดงมั้งค่ะหัวเราะเขาไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยไม่ต้องการเคลียร์ก็แล้วแต่ไม่รู้แล้วอะไรจริงไม่จริงบ้างถ้าเขาอยากง้อกันทำไมไม่ไปง้อให้ถึงที่จะมาพูดให้คนอื่นฟังทำไมถ้าหนูเป็นนิชาหนูก็จะรู้สึกว่า เพื่ออะไรทำไมไม่มาคุยกับเราเองหรือนิชาอาจไม่พร้อมคุยอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเป็นหนูหนูคงรู้สึกแปลกๆค่ะ